เพลงนี้ขอมอบแด่คนชื่อเจี๊ยบ ใจไม่เคยยามเหยียบ ไม่ว่าเจี๊ยบสักนิดเดียว เธออยู่ไหนจงได้เฉลียว เธอรู้ไหมหัวใจฉันเปลี่ยว อยากเห็นหน้าทุกนาที ใจฉันมอบให้เจี๊ยบไปหมดแล้ว โดยไม่มีวี่แวว จะรักใครเท่าเธออย่างนี้ วอนฟ้าดินจงเป็นสักขี ว่าฉันรักรักเธอล้นปรี ไม่มีคำเสกสรรปัญญา ฝากดวงใจให้ลมพัดพา
ฝากได้อ้าว <laughs> จบกราบสวัสดีครับอยู่ผมตูมตามซาวคนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาฟังเสียงแหลม OverMatch กันนะครับว่ามันเสียงใสแค่ไหนกันนะแม่ผมก็เผลอร้องเพลงตามเข้าไปเลยนะฮะกำลังเพลินเลยนะครับ ผมไม่บอกนะครับว่าเสียงใสเสียงดีหรือเปล่าให้เพื่อนๆทุกท่านฟังกันเอานะครับเมื่อกี้เปิดเพลงให้ฟังกันไปแล้วขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับไม่รู้จะเปิดเพลงอะไรนะครับไม่ฟังนะมีลิขสิทธิ์กันหมดเกือบทุกเพลงเลยนะขออนุญาตนะคุณสายันสัญญาด้วยนะครับขออนุญาตนำเพลงมาเปิดด้วยแล้วกันนะครับนะโอเคนะครับเสียงดีไม่ดีเพื่อนๆตัดสินใจเอารบกวนใครมีหูฟังใส่หูฟังกันด้วยเสียงแหลม OverMatch คู่ละสี่ร้อยเก้าสิบบาทแบรนด์นี้ไม่มีผิดหวังฟังเอาแล้วกันเสียงใสไม่ใสเสียงดีไม่ดีดูลำโพงพวกนี้นะดูจากหน้าหมวกก็รู้แล้วมันไม่น่าจะเสียงใสนะใครสนใจติดต่อสั่งซื้อนะครับผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อสั่งซื้อไว้ที่หน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับ และก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็เป็น Facebook ใครสะดวกติดต่อสั่งซื้อช่องทางไหนสามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับนะเพียงคู่ละสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะ ของเหลือไม่เยอะนะเหลือไม่มากนะครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับไม่ต้องลังเลแล้วนะ อ่าใครต้องการติดต่อซื้อติดต่อด่วนเลยนะฮะของมีไม่เยอะแล้วนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามซาวต้องขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ